สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับครอบครัวมอตอ by จ๊อดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาโชว์นี่ครับ Google Adsense นะครับ เป็น จดหมายจาก Google Adsense นะครับ เพื่อ ยืนยันที่อยู่นะครับ เพื่อรับรายได้นะครับเนี่ย หลังจากขอไป2ครั้งนะครับ ดีใจมากเลยนะครับทำคลิปมานาน แต่ว่าทำไปเรื่อยๆนะครับทำ สนุกสนุกนะครับ เป็นงานอดิเรก นี่ได้มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการยืนยันนะครับ ใน ระบบให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จริงๆเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ แต่ว่ารายได้ไม่เยอะนะครับ มันก็เลยยังกดไม่ได้นะครับ ตอนนี้มีคนติดตามประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำแต่ก็ทำเรื่อยๆนะครับ นี่ มาดูข้างในกัน ข้างในเขาบอกอะไร นี่มันเป็นรหัสนะฮะให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆมันมีอะไร เปิดนี่แกะเลย อ๋อ เป็น PIN นะครับ เป็น PIN สำหรับยืนยันแล้วก็ขั้นตอนนะครับ เป็นภาษาไทยเลย เป็น PIN แล้วก็ขั้นตอน1 2 3 4นะครับ ในการยืนยันนะครับ เดี๋ยวไป ยืนยันกันเลย